นี่คือร่างสตัฟฟ์วาฬสีน้ำเงินตัวเดียวในโลกที่มีคู่รักเข้าไปจัดหนักกันในปากมาแล้ว ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า วาฬสีน้ำเงินวัยรุ่นตัวหนึ่งได้ขึ้นมาเกยตื้นบริเวณโขดหินของอ่าวแอสคิม ห่างไปไม่ไกลจากเมืองกอเทนเบิร์กในประเทศสวีเดน ในยุคนั้นวาฬเกยตื้นโดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้รับการช่วยเหลือครับ แต่จะตกเป็นเหยื่อของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นแทน แน่นอนว่ามันไม่รอดชีวิตกลับลงทะเลไป วันต่อมา ออกัส วิลเฮม มาม นักสตัฟฟ์สัตว์และภัณฑารักษ์ของพิพิธภัณฑ์กอเทนเบิร์ก ได้เดินทางมายังจุดเกิดเหตุ และตัดสินใจที่จะขอซื้อวาฬตัวนี้จากชาวบ้าน เพื่อนำไปสะสมในพิพิธภัณฑ์ เขาไม่อยากที่จะแยกชิ้นส่วนวาฬตัวนี้ไปครับ แต่ต้องการให้วาฬตัวนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด ดังนั้นเขาจึงต้องใช้เรือกลไฟสามลำ และเรือบรรทุกถ่านหินอีกสองลำในการลากวาฬตัวนี้ไปยังชายฝั่งกอเทนเบิร์ก หลังจากผ่านกระบวนการเช็ดล้างทำความสะอาดอวัยวะต่างๆ ออกัสก็ได้ขึ้นโครงไม้ขนาดใหญ่เป็นร่างวาฬ ก่อนที่จะขึงหนังวาฬเอาไว้บนโครง และยึดเข้าด้วยกันด้วยหมุดทองเหลืองเช่นเดียวกับการทำโซฟาหนัง ส่วนขากรรไกรของวาฬเขาติดบานพับให้สามารถเปิดอ้าออกได้ เพื่อต้อนรับผู้ชมให้เข้าไปในท้องวาฬได้ครับ ซึ่งภายในนี้ประกอบด้วยม้านั่งและพรม พร้อมกับของตกแต่งอีกเล็กน้อย วาฬสตัฟฟ์ตัวนี้ถูกตั้งชื่อว่าวาฬมาม เพื่อเป็นเกียรติให้กับออกัส วินเฮม มาม ผู้ที่สร้างมันขึ้นมา ก่อนที่มันจะกลายเป็นดาวเด่นของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ แต่เดิมขากรรไกรของวาฬมามถูกเปิดอยู่ตลอดเวลาครับ จนกระทั่งในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ มีคู่รักคู่หนึ่งถูกจับได้ว่าเข้าไปจัดหนักกันในปากของวาฬ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทางพิพิธภัณฑ์จึงตัดสินใจเปิดปากวาฬให้ชมได้เฉพาะวันพิเศษ เช่น วันเลือกตั้งของสวีเดน เนื่องจากคำว่าวาฬและคำว่าเลือกตั้งของสวีเดนเป็นคำที่สะกดเหมือนกันครับ นั่นคือคำว่า val